สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งขึ้นงานซาวตู้ ดีแม็ก เด้อครับผม เริ่มเขียนวาดแล้วก็ตัดเด้อครับผม ตัดตามลายที่เราเขียน ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้เด้อครับผม ใส่ trimmer เซาะร่องเด้อครับ เพื่อเวลาหุ้มหนังมันจะได้ดึงลงง่ายครับ นี่ครับผม ลวดลายตามจินตนาการ แล้วก็ลองเอามาประกอบกันเบิ่งครับผม ครับ ลวดลายของเราก็ประมาณนี้เด้อครับ
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทาเรซิน ดึงผ้าแล้วก็ทาเรซินเด้อครับผม
นี่ครับผม เรซินแห้งแล้วก็มาเจาะออก ใส่ trimmer เจาะคือเก่าครับ เจาะหน้าดอกออก จะประมาณนี้ครับ พอเสร็จแล้วก็เฮ็ดสีภายในตัวครับผม ครับ ลายลายที่เราเจาะไว้ก็ประมาณนี้ครับผม สีภายในตู้ก็เป็นสีขาวเด้อครับ เดี๋ยวสิสลัดสีใส่สีสะท้อนแสงเด้อครับ ต่อไป หน้าดอกก็เบิ้ลไม้ดามไว้เด้อครับผม เพื่อความแข็งแรง ประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็โป้สีครับ จะออกมาเป็นประมาณนี้
ขอบคุณที่รับชมครับ